สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ตอนนี้ครับอยู่กับเอ็มครับผม
กระแตเองค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักรครับผม
ศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักรค่ะ
วันนี้ครับเราสองคนจะพาทุกคนมาหาที่ถ่ายรูป บอกเลยว่าตอนนี้เราอยู่ย่านใจกลางจตุจักรครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่กับงาน
มิกซ์มหาสนุกค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนไปหาที่ถ่ายรูป หาที่ช้อปปิ้ง
ได้เลย
หาที่กินครับพี่แต่
ก็คือครบจบในที่เดียว
ถูกต้องนะครับและตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนี้ครับ
ได้เลย
จุดไฮไลท์แรกของเราครับผม
โอเคอยากถ่ายรูปแล้ว
เดี๋ยวเรา ตอนนี้ IG ผมไม่มีรูปลงนานแล้วพี่แต่
พี่ว่าตรงเนี้ยเหมาะ
อ่ะงั้นเราไปตัดกันเลยดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ได้เลยไป โอ้
และตอนนี้เราก็อยู่กับจุดแรกครับพี่แต่ครับ
อะไรอะทำไมสวยขนาดนี้ตกแต่งด้วยลูกบอลเยอะมา
อันนี้คืออุโมงค์ไฟที่ตกแต่งด้วยลูกบอลสีสันสดใสมาก
ก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาบอก trick การถ่ายรูปกันครับพี่แต่ว่าถ่ายรูปยังไงให้ยอดไลค์ใน
ชอบจังชอบจัง
IG และ Facebook ของเราพุ่งกระฉูด
แล้วถ่ายให้พี่ผอมได้ไหม
ผอมได้ดิ
งั้นถ่ายเลยถ่ายเลยแต่งชุดมาพร้อมแล้ว
ซึ่งตรงนี้จุดตรงนี้ครับผมจะอยู่บริเวณหน้าศูนย์การค้าเลยครับพี่แต่อยู่ฝั่งตรงข้ามพิพิธภัณฑ์เด็กนี้เองครับผม
ก็คือหาไม่ยากถ้ามาไม่เจอจากต้องเจอจุดนี้จุดแรก
เจอเลยครับจุดแรกครับผม
งานพี่เล่าว่าเริ่มถ่ายกันเลย
ไปถ่ายรูปกัน ไปครับผมมาเลยจุดนี้
เฮ้ ย ว้าวมากนี่คือจุดที่สองปะ
ถูกต้องแล้ว
ตั้งแต่เราเดินเข้ามาจากอุโมงค์
ถูกต้องเราจะมาพบตรงนี้เลยครับผมจุด
เฮ้ยอยากถ่ายรูปมากตรงนี้อยากถ่ายรูปตรงนี้เพราะว่ามันต้นใหญ่แล้วก็แบบ
โดดเด่นมากถูกต้อง ใช่
น่ารักอ่ะถ่ายถ่ายถ่าย
ตกแต่งน่ารักมากกับลูกบอลแบบสีสันสดใสมากครับพี่แต่ครับ
ใช่ใช่ถ่าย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 รูปกันตรงนี้
มา
พี่ขอพอบได้ปะ
โอเค
โอเค ถือได้นะถือได้อ่ะถ่ายรูปกัน
ได้ครับผมมา ถ้าเริ่มแล้วไปช็อตที่หนึ่งกันพี่แต่
อ่ะ เราก็ถ่ายรูปมา2จุดแล้ว
ใช่แล้วครับผม
พี่รู้สึกหิวแล้วก็คอแห้ง
ถูกต้องเดี๋ยวผมจะพาพี่แต่ไปหาเครื่องดื่มก่อน
ได้
นะครับผมจากที่เราได้รูปจุดเด็ดๆไปแล้วนะครับสองจุดด้วยกัน
อ่ะ ใช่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 
เดี๋ยวเราไปนั่งแต่งรูปกันรอนะครับผม
เฮ้ยแต่งรูป
ถูกต้องปะเดี๋ยวไปที่ร้านนี้เลยครับผม
ความคิดดี ไหนเอ่ย
ร้านคามูของเราครับพี่แต่ครับมาพี่แต่ครับเราไปสั่งกันเลยดีกว่าผมหิวแล้วอ่ะ
อ่ะไป พี่คะขอเมนูใหม่ล่าสุดของคาหมูหนึ่งแก้วค่ะ
<laughs> โอเคสำหรับ
เอาอะไร
ผมมาที่นี่ผมต้องกินเมนูครับผม
ต้องสั่ง
แรปเตอร์ครับผมเพิ่มไข่มุกด้วยนะพี่
จัดไปค่ะคนละหนึ่งแก้วค่ะพี
จัดไปเลยครับระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปแต่งรูปกันรอดีกว่าไป
่ ได้แล้วได้แล้ว
ได้มาแล้ว
เอาชนแก้ว
ไอ
อันนี้คือเมนูใหม่ล่าสุด
้ เดี๋ยวพี่ตาลองชิมเป็นไง
ถูกใจชาพีชเลิศ
สำหรับผมครับแรปเตอร์เพิ่มไข่มุก
เป็นไงเมนูเด็ดใช่ไหม
ไปหารูปกันต่อเลยดีกว่าไป
อ่ะไปเลย
เมื่อกี้ที่ผมพาพี่แต่ไปซื้อคาโมมา
ใช่ใช่
ผมเก็บใบเสร็จมาให้พี่แต่แล้ว
ใช้ได้เหมือนกัน
ถูกต้องครับผม
โอเค
รวมใบเสร็จให้ได้ 300 บาท
300
ถูกต้องแล้วไปนำไปแลกที่เคาน์เตอร์ information ชั้น1ครับพี่แต่
กันพี่ก็รวบรวมแล้วก็ไปได้เลย
ถูกต้องแต
ได้้ทำไม
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พี่แต่เราจะได้คูปองเพิ่มอีก1เท่า
ก็เป็น2ใบ
ถูกต้อง
2ใบไปเลย
ถูกต้อง
300ได้2ใบพี่ได้ลุ้นรถคันนี้
เราก็ได้รถคันนี้แล้วเพราะของรางวัลของที่นี่ผมไปแอบอ่านมาเหมือนกันครับผมมีทั้งรถจักรยานยนต์แล้วครับผม
โอ้ย มีอะไรอีก อันหนึ่ง
ที่พักสุดหรูจากกระบี่
โอ้ย
บัตรดรีมเวิลด์ก็มีหรือ
ได้รถแล้วไปพัก
gift voucher จากร้านบัตรมีบิวตี้บอกเลยว่าของรางวัลเยอะมากครับผม
พี่อยากเล่น หน้ากำลังบวมน่าจะได้ voucher
ถูกต้องไปจัดเลยครับพี่แต่เพราะของรางวัลของที่นี่ผมได้ข้อมูลมาว่ามากกว่า 600,000 บาทครับพี่แต่
เฮ้ยพี่สามารถได้รถแล้วขับไปกระบี่เติมหน้าที่บารมี
เดี๋ยว จะขับไปกระบี่เลยเหรอ
คนเดียวไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไปกับผมด้วยดิ
ได้งั้นไปเล
ไปเลย
ยอยากได้อะ พี่ยังช็อปไม่ถึง300เลยเอ็ม
ใช่แล้วพี่แต่
พี่อยากเปลี่ยนบรรยากาศมาช้อปปิ้งแล้ว
งั้นเราไปกันเลยครับพี่แต่กับร้านนี้เลยครับพี่แต่ไปเลย
ไปสิ มีแต่ของน่ารักน่ารัก
ของผมให้ผม
อันนี้ไหม
ก็ได้นะพี่แต่
ดูแบบ สำหรับ Adidas เอ็มอะพี่ว่าตัวนี้เหมาะ
ตัวนี้ใช่ไหมครับพี่แต่
ใช่
ได้ข่าวว่าเขามีโปรโมชั่นนะครับพี่แต่
ยังไง Adidas ลดเท่าไหร่
ลดสูงสุด 40% ครับผม
และร้านนี้มันมีอะไรอีก
ร้านนี้มีอะไรอีกครับพูม่าเลยครับผมเพราะทุกตัวลด
พูม่า 50%
50%
พี่อยากได้แล้วพี่อยากได้รองเท้าออกกำลังกายพี่อยากได้ sport bra พี่อยากได้หมวกพี่อยากได้ไปหมด
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอานี้ก่อนคิดตังก่อนอันนี้เลยครับผมอ้าว
คิดตัง เพราะว่าเราจะคิดตังเพื่อไปทำอะไรเอา
เอาใบเสร็จไปแลกคูปองครับผมพี่แต่
เรื่องโปรโมชั่นไม่พลาด
ไม่พลาดงั้นเราไปต่อที่นู่นกันดีกว่า 50% ไปเลยครับ
ได้ค่ะ ไปช็อปกันต่อที่ชั้น 2 เอ็มไปเร็ว
ไปกันเลยครับพี่แต่ครับ ได้ข่าวว่าชั้น2นี่โซนแฟชั่นเยอะมากใช่ไหมครับพี่แต่
ใช่แล้วก็มีเครื่องเพชรเครื่องประดับอะไรด้วยอยากได้พอดี
พี่แต่ไปไหนมาเนี่ย
ก็นี่ไงเห็นว่าเอ็มกำลังตามหาเฟอร์นิเจอร์
ใช่แล้วครับผมเพราะว่าปีใหม่นี้
อันนี้เลย
อันนี้เหรอ
โซฟาหนังอย่างดี
มีกี่สีมีกี่สี
มีให้เลือกหลายเฉดสีนะอันนี้เลยร้านนัทนันนะอยู่ที่ชั้น
ครับผม
3 ศูนย์การค้ามิกซ์จตุจักรนะและเขากับร่วมโปรโมชั่นด้วยเธอ
ลดเท่าไหร่พี่แต่
ลดสูงสุด 50% เลย
ลดเยอะมาก
แล้วรู้ไหมแคมเปญอะไร
มันเป็นอะไรครับผมกับงาน
มิกซ์มหาสนุกซึ่งต้องมาช็อปที่นี่เท่านั้
ครับผมบอกเลยว่า
แล้วก็ร้านนัทนันนะก็มีเฟอร์นิเจอร์ไม้ตกแต่งห้องครัวนะคะ
ครับผม ครับ
หรือว่าโซฟา มีหลากหลายชนิดก็เอ็มก็เลือกได้เต็มที่เลย
เฮ้ยดีมากอ่ะ
แต่พี่ว่ามันสบาย
บอกดีมากหนักดีมากครับผม
จริง ใช่ เลิศร้านนี้
เอาอันนี้ครับผม
อ่ะมาเลยค่ะเก็บเงินที่ตรงนี้ไปดีกว่า เอ็มอยู่ไหนเนี่ยเอ็
อยู่นี่ครับพี่ตา
ม ได้เฟอร์นิเจอร์แล้วเมื่อกี้
ถูกต้องครับผม
นี่พามาร้านนี้เลย
เฮ้ยเยอะมากดอกไม้เยอะมาก
เธอยังขาดดอกไม้ประดิษฐ์ตกแต่งบ้านเนาะ
ดีเลยครับพี่แต่
อันนี้นะคะร้าน Flower Gallery ชั้น 3 Mix จตุจักรเหมือนกัน
ผมไปดูรีวิวมาครับพี่แต่เยอะมาก
ทำไม ถูกต้องที่นี่มีดอกไม้ทั้งหลายสีหลายชนิดต้นไม้ก็มี
เฮ้ยน่าสนใจครับพี่แต่
นี่ไงยาย่ามาล่ะ
อย่า
ยาย่าปะล่ะ
เหมาะสมเหมาะสม
ที่บ้านเราก็ต้องมีเนาะยายงยาย่าอ่ะมาดูกัน
ผมแนะนำพี่แต่เหมาะกับพี่แต่มากชุดวันนี้พี่แต่สวยมากครับผม
ว่า อ่ะทำไม
จุดนี้เป็นจุดหนึ่งจุดไฮไลท์ที่แบบ
ที่ต้อง
คนมาถ่ายรูป
พี่ว่าและข้างในนี้ใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่เห็นแบบเต็มฟีด
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้วยครับผม
ได้โอเค
นอกจากที่เราจะซื้อดอกไม้เพื่อไปตกแต่ง บ้านของเราแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันด้วยครับผมไป
No, no, no.
เป็นไงครับพี่ต่ายวันนี้
ก็จุใจนะครบอยู่ทั้งกิน ทั้งถ่ายรูปแล้วก็ช้อปปิ้งก็ครบนะก็รู้สึกว่า
ลงรูปไปยังลงรูปไปยัง
ลงรูปแล้วยอดไลค์ก็หึ่ม
สำหรับท่านใดที่อยากจะมาสนุกมาถ่ายรูปมาช้อปปิ้ง
มายังไงมายังไง
กับเรานะครับผมสามารถมาได้หลากหลายการเดินทางครับพี่ต่ายครับ
ยังไงบ้าง
ทั้ง BTS ครับผม BTS ลงสถานีหมอ
หมอชิด
ถ้า MRT ลงได้สองสถานีด้วยกันครับ
อะไรบ้างอะไรบ้าง
กับสถานีสวนจตุจักรนะครับผมและสถานีกำแพงเพชรครับพี่ต่าย
โอเคก็มาสะดวกอยู่
ต้อง
แล้วถ้าพี่ขับรถมา
ขับรถมาครับ จอดรถที่ได้ที่ชั้น 4 ชั้น 5 แล้วก็ดาดฟ้าครับผม มีที่จอดรถทั้งหมด 700 คันด้วยกัน
โอ้โห ก็สบายเลย
สบายมากครับผมพี่ตานะครับผม
ดีดีดี ดี
ฝากไว้ด้วยครับผมกับงานมิกมหาสนุกครับผมใครอยากที่จะมาสนุกแบบเรานี้ มาได้ที่นี่ครับกับศูนย์การค้ามิกจตุจักรครับสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ
บ๊ายบาย